ศิลปินเอาซะเลย
ไม่ใช่รักออนไลน์ เป็นเพื่อนออนไลน์ พี่รู้จักคนที่ฉันรู้จักมาหลายปีคนนั้นรันไงล่ะ
ฮะ เขาเหรอ
ทีนี้ดูเป็นศิลปินแล้วสินะ
ฮะศิลปินมาก
<laughs>
เคยเจอกันแล้วเหรอ
ยังเลย ครั้งที่แล้วพวกเรานัดเจอกันที่ห้องนิทรรศการ พอเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น ฉันไปโรงพักเลยไม่ได้เจอ
อืมดีมาก
<laughs>
แต่ฉันว่าเขาไม่ค่อยโอเคนะ
ทำไมอ่ะ
จากผลงานของเขา ฉันสามารถรับรู้ได้ถึงความรู้สึกชื่นชมเพศหญิงมากๆอะไรแบบนั้นของเขา
อืม
ความรู้สึกเลื่อมใสแบบนี้สวยงามมากแต่อ่อนแอมาก ดูจากประสบการณ์ด้านความรักของฉันมาหลายปีคนอย่างเขานะ น่าจะ หน้าตาอัปลักษณ์มาก เชื่อฉันเถอะ ดูรูปก่อนต้องเป็นแบบกล้องหน้าไม่มีฟิลเตอร์อะไรแบบนั้นนะ ทำงานแล้วนะ
ฮะ
มาเข้ามา อ๋อ เอาเปลี่ยนรองเท้าซะ <laughs> เอาเลย ฮะ ยืนเหม่ออะไรรีบเข้ามาสิ
อ๋อครับ
ส่งของมาให้พ่อดิ
ครับ
เข้ามา เออ มาเลยเข้ามาเลย
<laughs>
เรา ที่แกกลับมาคราวนี้ ทางพ่อของแกเขาว่ายังไงบ้างล่ะ
พ่อเพื่ออะไร เขาไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับผมอีกอย่างพ่อต่างหากที่เป็นพ่อแท้ๆของผม
<laughs> ใช่ ถึงจะพูดแบบนี้ แต่ยังไงซะหลายปีที่ผ่านมาทั้งค่าเทอมค่าครองชีพเขาก็เป็นคนควักให้แกนะถึงใจแกจะไม่ชอบเขา แต่ก็อย่าไปทำร้ายจิตใจเขาเลย
พ่อผมรู้เราอยู่ที่บ้านไม่พูดถึงเขาได้ไหม
อ๋อก็ได้ก็ได้ไม่พูดถึงไม่พูดถึง ใบประกาศนียบัตรทุนการศึกษาเกียรติบัตร
นี่ ตู้เย็นนี่ยังใช้อยู่เหรอกี่ปีแล้วเนี่ย
ยังไม่พังก็ใช้มันมาเรื่อยๆนั่นแหละ
เฮ้ยแบบรักษาความสดที่0 องศากำลังเป็นที่นิยมเดี๋ยวผมซื้อให้นะ
เฮ้ยอย่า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 แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วอย่ากลับมาใช้เงินสุ่มสี่สุ่มห้าเลย มันก็ไม่ได้เสียงดังน้ำแข็งก็ไม่ได้เกาะด้วยยังใช้ได้
<laughs> พ่อ
ฮะ
ที่ห้องผม มีคนอยู่เหรอ
อ๋อ เมื่อเช้านี้น่ะ เสี่ยวเจียนโทรมา ทำลับๆล่อๆบอกว่าวันนี้จะมีคนมาเพิ่มคนหนึ่ง
อ๋อ
พ่อก็เดาว่าเป็นแกนี่แหละ
<laughs> ทำไมเดาถูกล่ะ
อืม
คิดถึงลูกชายอีกแล้วเหรอคะ เมื่อวานกลับมาคนนึง อีกคนจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะคะ
อีกคนอยู่ที่อังกฤษน่ะ นั่งเครื่องบินยังต้องใช้เวลาตั้ง10 กว่าชั่วโมงนึกจะกลับก็กลับได้ที่ไหนกันเล่า
เอ๊ะ
อืม บอกสิคนไหนหล่อ
คนนี้
คนนี้เหรอ
หน้าคุ้นๆนะคะ เหมือนจะเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยโอ๊ย ฉันนึกออกแล้ว
อืม
คนนี้ลูกชายคุณใช่ไหมคะ
เธอช่วยขยายใหญ่หน่อยได้ไหม ใช่ใช่แล้วจือชิว
ฉันเห็นเขาหลายครั้งแล้ว ทำไมเขาไม่กลับบ้านล่ะคะ
ฉันนึกถึงตอนนั้น ตอนที่เพิ่งจะรับแกมาจากชนบทน่ะ <laughs> พอมาถึงบ้าน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแกก็แย่งทำซะหมดกลัวว่าพ่อจะส่งแกกลับไป เด็กอย่างแกเนี่ยนะ ชอบคิดมาก ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ชอบดึงเข้ามาใส่ตัว
ผมเคยบอกว่าพอเรียนจบแล้ว ก็จะกลับมา แต่ก็ไม่ได้กลับมา ยอมรับพ่อเรรวย พอไปทีไปตั้งหลายปี ผมว่าผมทำให้ทุกคน ต้องผิดหวังนะ
พวกเราก็โทรหาแกตลอดไม่ใช่เหรอ พ่อเคยตำหนิแกด้วยเหรอ ฮะทำไมแกถึงคิดแบบนี้ล่ะ
ผมรู้พ่อไม่เคยตำหนิผม แต่ผมเองรู้สึกว่า พ่อเลี้ยงผมมาเสียเปล่า
<laughs> เลี้ยงมาเสียเปล่า <sighs> พ่อแม่น่ะนะ ต่างก็หวังจะให้ลูกได้ดี ถ้าลูกได้ดี จะมีเลี้ยงเสียเปล่าที่ไหนกัน ถ้าหากว่าแกเกเรออกไปทำลายสังคมแบบนั้นถึงจะเรียกว่าเลี้ยงเสียเปล่า <sighs> พ่อของแกน่ะเรียนมาน้อย ชีวิตนี้ คงจะวิ่งวุ่นอยู่รอบเคาน์เตอร์คิดเงินกับเตาแก๊ส พ่ออยากจะให้ ลูกได้เรียนสูงสูง อนาคตสามารถบินได้สูงกว่านี้หน่อย <laughs> จะว่าไปอย่างน้อยที่สุดบินไม่สูงก็ไม่เป็นไรหรอกขอแค่มีความสุขไปตลอดชีวิตก็พอแล้วล่ะจริงไหม <laughs> อีกอย่างพ่อก็ยังหนุ่มยังแน่น แล้วพ่อก็มีร้านบะหมี่ด้วยต้องใช้ชีวิตอย่างมีรสชาติแกจะมากังวลแทนพ่อทำไมกัน <laughs> ทำไมถึงไม่พูดอ่ะ ขอบตาแดงเชียวร้องไห้หรือไงเนี่ย
เปล่า ไม่ค่อยสบายนะ
อ๋อใช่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  ไม่สบายเพราะลมพัดแรงอะนะ
พ่อเองก็เหมือนกันนั่นแหละ พ่อแม่บ้านอื่นต่างก็หวังให้ลูกตัวเองประสบความสำเร็จทั้งเรื่องเรียนเรื่องงาน แต่พ่อกลับหวังให้ลูกชายตัวเองมีความสุขง่ายๆแค่นี้
นี่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คนเราน่ะถ้าอยากจะมีความสุขไปทั้งชีวิตน่ะ ไม่มีใครทำได้จริงๆหรอก
พ่อ ผมชอบคุยกับพ่อจัง คุยกับพ่อคุยยังไงก็ไม่เบื่อ
<laughs> ได้งั้นก็คุยกันบ่อยๆสิ <laughs> จะคุยก็คุยสิแกจะนั่งแคะเล็บทำไมกัน เล็บนั่นน่ะแคะจนทู่หมดแล้วถ้าไม่มีอะไรจะทำก็ช่วยพ่อเลือกผักสิ เมื่อก่อนนี่ชอบเป็นลูกมือพ่อมากไม่ใช่เหรอ ดีจังเลยนะ แกกลับมาแล้วหลิงเซียวก็กลับมาแล้ว ครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา <laughs> ดีจริงๆเลย <laughs> เอ๊ะ
หืม
เมื่อไหร่จะย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันล่ะ
อ๋อ ผมไม่กลับมาแล้ว
ฮะ
ผมเช่าห้องอยู่ตรงข้ามหลี่เจียนเจียน คุยกับหลิงเซียวแล้วด้วย พวกเราจะพักอยู่ด้วยกัน เหมือนเมื่อก่อน ดูแลหลี่เจียนเจียน แต่ก็อยู่ใกล้ๆ กลับมาบ่อยๆได้
เออ ได้ แบบนี้ก็ได้
พ่อ ยังไงสักครั้งนี้ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จะอยู่เฝ้าทุกคน
<laughs> แกน่ะอย่าอยู่เฝ้าทุกวันเลยนะ เห็นบ่อยๆก็น่ารำคาญน่ะ
พ่อห้ามรำคาญผมนะ
<laughs>
อ้าวเจนเจียน
ฮะคุณยายเฉียน
ไงจ๊ะกลับมาแล้วเหรอ
ฮะ ยายไปเต้นอีกแล้วเหรอคะ
ใช่เพราะเขาบอกให้ยายไปนำเต้นน่ะบอกว่าถ้ายายไม่ไปจัดการกันไม่ได้ <laughs> เจนเจียนยายได้ยินว่าพี่ชายของเธอทั้งสองคนน่ะกลับมาแล้ว
อ๋อค่ะ
โอ้ยทีนี้พ่อของเธอน่ะได้สวยสุขสินะ และอีกอย่างนะแถวบ้านเราน่ะก็พ่อเธอเนี่ยแหละที่วาสนาดีที่สุดแล้ว นี่ไว้เดี๋ยวยายเลี้ยงข้าวทั้งครอบครัวเธอนะ
ค่ะไว้เจอกันนะคะคุณยาย
จ้าไว้เจอกันจ้า
ฮะ มา พี่รองแบกเธอไปเอง พี่รองแรงเยอะ
แต่พี่หลิงเซียวบอกว่าจะไปหยิบรองเท้ากันฝนบอกว่าอย่าให้พวกเราไปไหน
ไอ้นานขนาดนี้แล้วก็ยังไม่กลับมา ต้องกลับบ้านไปแอบกินลูกชิ้นแล้วแน่นอนมาขึ้นมาเลย
ฮะ
ฮะ ฮะ เนี่ยฮะเอ๊ะ ฮะ เนี่ย ฮะ แย่แล้ว
เพราะพี่นั่นแหละหนูบอกว่าให้รอพี่หลิงเซียวกลับมาไม่ใช่เหรอเพราะพี่นั่นแหละหนูบอกว่าให้รอพี่หลิงเซียวกลับมา
บอกว่าให้พวกเธอรอพี่กลับบ้านหยิบรองเท้ากันฝนมาไม่ใช่เหรอ
พี่คะ
ไป
เขานั่นแหละเขาทำ
<laughs>
พ่อหลิงผมมีของขวัญให้พ่อด้วย
เออ
ขอบใจลูกพ่อ
ดีดีดี
จริงๆเลย
ดีใจด้วยนะ
ความจริงๆนั้นเนี่ย
พ่อนี่ของพ่อ
เอ้าพ่อก็มีด้วยเหรอเนี่ย
พ่อฉลองวันเกิดแกจะซื้อของขวัญให้เขาทำไมอะเนี่ย
มันเหมือนกันนี่นา
โอ้จริงๆเลยน้ำใจจากลูก
ดูสิว่าเป็นไง
สวยดีนี่ ใช้ได้นะเนี่ย
ใช้ได้นะ
นกน้อยเหรอ
นกนางแอ่นนะเนี่ยเห็นหรือเปล่า
นกนางแอ่นไม่ใช่นกหรือไงล่ะ
เอ้ยนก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 ไอ้ยอมให้นายเลยอันนี้มันวัยรุ่นเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ครับไม่เหมาะมากแล้ว
เหมาะเหรอพ่อจะลองดูพ่อจะลองดูงั้นก่อนนะ ลองใส่ดูสิ
หลีจินเจียน นี่เป็นกระเป๋าที่พี่ซื้อให้เธอ
ขอบคุณนะพี่ เบอร์เบอรี่
ทำไมล่ะเปิดดูสิ
นี่มันแพงเกินไปแล้วมั้ง
ไม่แพงไม่แพงวางใจเธอไว้พี่รอหาเงินได้มากกว่านี้อยากซื้ออะไรก็ซื้อเลย
กระเป๋าเล็กๆแค่นี้จะเท่าไหร่เชียว
ก็นั่นน่ะสิจะเกรงอกเกรงใจพี่แกทำไมเล่าเอาไป
ได้งั้นก็ขอบใจพี่รองนะอันนี้อันเดียวก็พอแล้ว
เกรงใจแล้วเกรงใจแล้ว พี่ ดูพี่สิ พี่ก็ไม่บอกว่าพี่จะกลับมาผมเลยไม่ได้เตรียมให้
ไม่เป็นไรฉันก็ไม่ได้เตรียมเหมือนกัน
งั้นก็ได้
ลูกพ่อรองเท้าคนนี้แกใส่เถอะดูดีจะตายไปเห็นไหมเนี่ย
พ่อผมเท้าใหญ่นะ
หม้อไฟเดือดแล้วพ่อพี่ๆกินข้าวจ้า
กินข้าว
กินข้าวกันกินข้าว
เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนถอด
กินข้าวนะเก็บก่อน
วางไว้เนี่ยนะ
ไป
เปิดหม้อแล้วนะ
ฉันจะบอกทุกคนให้นะปูนั่นน่ะพ่อเป็นคนซื้อมาจากตลาดตั้งแต่เช้าเลยนะขายต้องเยอะมากแน่ๆ
วันนี้พ่อหลิงของพวกแกนะฉลองวันเกิดตอนแรกพ่อกะว่าจะผัดกับข้าวดีๆสักสองสามอย่างเจ้าของวันเกิดกลับไม่ยอมจะกินหม้อไฟให้ได้เลย
นี่ฉันฉลองวันเกิดทุกปีก็กินแต่หม้อไฟไม่ใช่เหรอโชว์ช่วงชัชวานคึกคักคึกครื้นไง
เมื่อวานผมเพิ่งรักษาฟันให้เสี่ยวเจียนอาการอักเสบยังไม่หายเลยกินเผ็ดไม่ได้
พี่รักษาฟันให้หลี่เจียนเจียนแล้วเหรอ
หลิงเซียวเรียนหมอฟันเพราะเจียนเจียนเข้าคลินิกทำฟันปุ๊บก็ร้องไห้เป็นหมาหอนตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ยหอนสักคนที่อยู่ห่างไปตั้ง800 ลี้ได้ยินหมดเลยหลิงเซียวน่ะเรียนเพราะเขานั่นแหละ <laughs> ทีนี้ก็ดีเลยต่อไปบ้านเราถ้าใครฟันไม่ดีเราก็ไปหาหมอของเราพวกเรามีหมอของตัวเองแล้ว
มาพี่ต่อไปต้องรบกวนพี่แล้วนะ ใช้น้ำมะพร้าวแทนเหล้าฉันดื่มให้พี่แก้วนึง
จริงสิพ่อหลิงผมทำเค้กให้พ่อด้วยนะทำเมื่อเช้านี้เดี๋ยวผมจะเอาไปเอามาให้
เฮ้ยแกทำเหรอเนี่ย จริงหรือเปล่า
เฮ้ยฉันบอกนายทางโทรศัพท์แล้วไม่ใช่เหรอว่าเขากำลังเรียนทำของหวานอยู่จะเป็นเชฟขนมหวานน่ะต่อไปเสี่ยวเจียนยิ่งห่างจากพี่รองเขาไม่ได้เลยล่ะ
พ่อหลิงสุขสันต์วันเกิดครับ
ขอบใจลูกชายนี่ทำเองกับมือเลยเนี่ยโอ้ดูสิโอ้ขอบใจ
งั้นต่อไปก็รบกวนพี่รองด้วยนะ
มา
เทียนล่ะต้องขอพรปักเทียนขอพร
ใช่ใช่
ผมไปหยิบเทียนนะ
ไม่เป็นไรผมไปเองผมไปเอง รอยแผลเป็นนี่หมายความว่าไง
ฮะ
ไม่มีอะไรหรอกนายนั่งเถอะฉันไปหยิบเอง
อะไรคือไม่เป็นไรแผลเป็นใหญ่ขนาดนี้หมายความว่าไง
รอยแผลเป็นอะไร
เนี่ยพ่อดูหน่อยสิพ่อดูหน่อยว่าแผลเป็นอะไรดูสิ
ตรงไหล่เนี่ยพ่อดูสิ
ดูหน่อยดูหน่อยเฮ้ย
ไหน ฮะ
อะไรเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
รอยแผลเป็นใหญ่ขนาดนี้นี่ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรครับแค่ไม่ระวังเลยโดนลวก
โดนลวกเหรอ โดนลวกเลยยังไง โดนลวกตอนไหน
แผลใหญ่โตขนาดนี้ทำไมแกถึงไม่บอกที่บ้านเลยแม้แต่คำเดียว
ก็นั่นสิ
ก็อยู่ไกลไม่ใช่เหรอครับบอกทุกคนเดี๋ยวทุกคนเป็นกังวลเปล่าๆ ครั้งที่แล้วพ่อไปทำภารกิจไม่ระวังแล้วตกบันไดขาหักและสมองยังกระทบกระเทือนอีกถ้าไม่ใช่เพราะผมแอบเห็นเลยไปไล่ถามทุกคนทุกคนก็คงไม่บอกผมเหมือนกัน
เดี๋ยวนะพ่อหลิงขาหักสมองกระทบกระเทือนเมื่อไหร่กัน ทำไมทุกคนถึงไม่บอกผมล่ะ
บอกพี่แล้วจะมีประโยชน์อะไรพี่กลับมาดูแลได้เหรอ
พี่
เออ รีบกินเถอะรีบกินเถอะดูสิซุปเดือดขนาดนี้แล้วกินรีบกินรีบกินรีบกินเถอะ
อ๋อใช่ กินหม้อไฟกันกินหม้อไฟกินเถอะ
อ๋อใช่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 กินหม้อไฟหม้อไฟหม้อไฟกิน
มา
มากินลูกชิ้นเนอะ
เดือดแล้ว อ๋ออ๋อ
พ่อหลิง
อ๋อ
วันนี้ลูกสาวพ่อจัดงานเลี้ยงให้พ่อดีใจไหมคะ
มันก็ต้องดีใจอยู่แล้วสิ
แกเป็นคนซื้อเนื้อหรือว่าแกเป็นคนเลือกผักล่ะฮะทำไมเป็นงานเลี้ยงที่แกจัดล่ะ
ลูกพี่พอแล้ว
เฮ้ย
หลุด
ฮะ
เฮ้ยไม่เอานะ
แล้วหูจะหลุดแล้วถ้ามีหูเดียวพ่อจะให้หนูแต่งงานกับใครเนี่ย
ถึงแกมีหูสองข้างจะขายออกเหรอ
หนูเป็นลูกแท้ๆของพ่อไหมเนี่ยฮะ
ลูกแท้ๆของพ่อลูกแท้ๆของพ่อนะ
เอาเถอะเอาเถอะรีบกินเข้าหลิงเซียวกินลูกชิ้นสิพ่อทำให้แกเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
ครับ
อันนี้กินเนื้อสิอ่ะเนี่ย
ขอบคุณครับพ่อหลิง
กินเยอะๆเลยอ่ะ
ของขวัญของนาย
ให้คืนชิ้นใหญ่เลย
ตอนนั้นฉันก็จะย้ายไป
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไปส่งหรอกขึ้นไปเถอะ
อ๋อฉันไปส่งพวกนายเรียกรถนะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกนั่งรถผมไปก็ได้
พี่ซื้อรถเหรอ
ฮะ เฮ้ยรถคันหนึ่งก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่พี่จอดรถไว้ที่หน้าร้านบะหมี่ ไปกันเถอะ
รถนายไม่เลวเลยนะ
น่ารักอะ
เฮ้ยรถคันนี้ไปซื้อมือสองมาจากในเน็ต ดูเก่าไปหน่อยแต่ที่จริงดีมากใช้ดีมากดูสิน้ำหนักที่รถรับได้น่าจะพอสำหรับเราสองคนพอดีเดี๋ยวพี่ขับช้าๆนะขึ้นมา เอาเลย เฮ้ยไม่เป็นไรนี่เรื่องเล็กซ่อมหน่อยก็ใช้ได้แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่พาเธอไปเรียกรถ
เออไม่ต้องหรอกฉันไปเองก็ได้ เอ๊ะ
ใครเนี่ย
แฟนฉันเอง ฉันไปเรียกรถข้างหน้าก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ฮัลโหล
หลี่เจียนเจียนมีแฟนแล้วเหรอ เฮ้ยหลี่เจียนเจียนรอพี่แป๊บ เหงา ไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีจังเลย ตอนนี้ฉันกำลังเรียกรถ ลุงข้าไปค่ะ ฮะก็ดีนี่ นี่ไม่ใช่ความรู้สึกที่คุณต้องการเหรอ เฮ้ย ตอนแรกฉันอยากคุยกับคุณเรื่องพวกพี่ชายของฉันน่ะ พวกเขากลับมาแล้ว ใช่ไง พี่ชายที่ไปเรียนต่างถิ่นสองคนนั่นแหละ ตอนนี้พวกเขาย้ายมาอยู่ห้องตรงข้ามฉันแล้ว ยุ่งยากชะมัดเลย
อืม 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 อะไรกันเนี่ย ป่าเฮ้ย พี่ ฮ่า เฮ้ย
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้ง ตอนที่ฉันรู้สึกกับพวกเขาสองคนน่ะเหรอ ฉันไม่รู้ว่าเพราะฉันอ่อนไหวเกินไปไหม ฉันว่าตอนนี้สายตาที่พวกเขามองฉันค่อนข้างเหมือนตอนเด็กๆอะ ก็คือตอนที่พวกเราเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน ให้ความรู้สึก เหงาเหงาๆน่ะ
เออ เดี๋ยวก่อน
หลิงเซียว ไปเล่นที่บ้านพ่อลูกเป็นยังไงบ้าง แม่โทรหาลูกลูกก็ไม่รับสาย เพราะเที่ยวกับเพื่อนร่วมชั้นอยู่เลยไม่สะดวกรับสายใช่ไหม ลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ แล้วลูกก็ไม่ต้องเป็นห่วงน้องสาวตัวแสบของลูกด้วย แม่พูดกับน้องแล้วว่าไม่ให้เขาโทรมาป่วนลูกอีก ให้ลูกเที่ยวให้สนุก <laughs> แต่ลูกน่ะก็อย่าเล่นนานนักล่ะ ใช้วันหยุดตรุษจีน2 ปีที่สะสมไว้ให้ครบ แล้วก็รีบกลับโรงพยาบาล อย่าให้หัวหน้ารู้สึกไม่ดีกับลูก แล้วก็ทบต่องานในอนาคต ลูกว่าถูกไหม ใช่ แล้วก็เมื่อวานอีก ตอนที่แม่ผ่านร้านขายหนังสือ ซื้อสูตรทำอาหารใหม่มา2-3 เล่ม ยังไงแม่อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ฝึกทำอาหารเพิ่มสัก2-3 อย่างแล้วกันนะ อย่างเดียวที่แม่ทำได้ก็คือการดูแลพวกลูก2 คนให้ดี แล้วก็ลูกชอบอาหารที่หลี่ไหเฉาทำไม่ใช่เหรอ ลูกถามเขาหน่อยสิว่ามีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวแม่ไว้ลองฝึกดู ถ้าลูกชอบอาหารขึ้นชื่ออะไร ก็ส่งวีแชทมาบอกแม่ ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวแม่จะจำไว้ มีแค่ชื่ออาหารก็ได้ เดี๋ยวแม่ลองหาดู แล้วแม่ค่อยส่งรูปให้ลูกดู ยืนยันว่าใช่อาหารชนิดนี้ไหม
ร้านบะหมี่ไห่เฉา
คุณครับบะหมี่ได้แล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ
อืม งั้นพูดแบบนี้ คืนนี้ก็ไม่กลับมาค้างแล้วใช่หรือเปล่า
อืม อาหลิงค่อยๆทานนะครับ
อืม อืม ได้ นี่แกจำไว้นะ ไม่มีอะไรก็โทรมาบ่อยๆก็ได้
ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับพ่อ
กินเนื้อเยอะๆหน่อยสิผอมเราอีกแล้วเนี่ย
อันนี้เสี่ยวจู
ค่ะ
บะหมี่ซีฟู้ดสองที่
ได้เลยค่ะคุณน้าฉันนั่งตามสบายเลยค่ะ
อาจ้ามีที่นั่งไหม
อ๋อน้าเฉียนนะเหรอมานั่งนี่สิครับ
อะ เหอผิงก็อยู่ด้วยเหรอฮะ
ใช่
เหอผิงได้ยินว่าลูกชายคุณกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อกลับมาแล้วก็นั่งอยู่นี่ไง
คุณยายเหอคุณยายเฉียน
จ้าสวัสดีจ้า
นี่เซียวหลิงเซียวโตขึ้นขนาดนี้แล้วเหรอ
โอ้จริงด้วย
ถ้าเจอกันตามถนนยายจำเธอไม่ได้หรอกนะ
แหม ตายจริงเด็กคนนี้ยิ่งโตยิ่งหล่อ
หล่อเลยอะไรกันก็หน้าตาเหมือนคนทั่วๆไปนั่นแหละหน้าผมหล่อกว่า
อุ้ยแบบ
เออ
ตั้งเยอะ
นี้ยังเป็นคนทั่วๆไปอีกเหรอ หลิงเซียวของเราเนี่ยเป็นหมอใช่นะการงานก็ดีนี่ถ้าปล่อยออกไปนะพวกเด็กสาวๆเนี่ยคงจะแห่กันแย่งเลยล่ะอะ
โอ้
ไม่หรอกครับ
ใช่ค่ะใช่
นี่หลิงเซียวมีแฟนหรือยังจ๊ะ
ยังครับ
โอ้ยยังโสด
หลิงเซียวกลับมาครั้งนี้จะกลับไปอีกไหม
ไม่ไปแล้วครับผมมีงานทำเรียบร้อยแล้วครับ
จริงสิช่วงนี้แม่เธอสุขภาพเป็นยังไงบ้างถือว่าหายดีหรือยัง
ก็ยังไม่หายขาดหรอกครับยังไงก่อนหน้านี้ก็เป็นอัมพาตรุนแรงแต่เขาก็มีจิตใจที่แน่วแน่มากหลายปีมาเนี้ยยืนหยัดทำกายภาพบำบัดยังมีคนฝึกให้ด้วยถึงขาข้างหนึ่งจะเดินไม่ค่อยสะดวกแต่ว่าซื้อผักทำกับข้าวใช้ชีวิตพื้นฐานพวกนี้ไม่มีปัญหาแล้วครับ
ว่าไง อ๋อ
เด็กคนนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ
โอ้ย ก็ใช่นะสิน่าสงสารจังเลยแต่ถ้ากลับมาก็ดีแล้วล่ะ ขอบใจ
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
จ้า
ขอบใจจ้ะขอบใจ
ขอบใจ
อ่า
ไห่เฉานี่โชคดีจริงๆเลี้ยงลูกชายไม่เสียเปล่าลูกชายกลับมาทั้งคู่
อ๋อ
อ่าฮะ
เลยเหอผิงนี่โชคดีกว่าอีกนะเลี้ยงลูกไม่เคยต้องทุกข์ใจเลยสักนิดเดียวอ่ะ
เออใช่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 เรื่องนี้ต้องขอบคุณไหเฉาเขาละเอียดละออดูแลดีกว่าผมซะอีกอ่ะ
แน่นอน
บะหมี่มาแล้วครับ
โอ้
มาแล้วเหรอ
ขอบใจ
อ๋อ
ขอบใจ
จ้ะ
ขอบใจจ้ะขอบใจ
นะไห่เฉาทำไมไม่เห็นจื่อชิวเลยล่ะ
จือชิวนะพักอยู่ข้างนอกอยู่ตรงข้ามกับเสี่ยวเจียนนะครับ
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวหลิงเซียวก็จะย้ายไปอยู่ด้วยแล้วเด็กๆน่ะพอกลับมาก็อยากจะไปอยู่ด้วยกันนะครับ
นี่ขอฉันพูดหน่อยนะคุณก็เลือกลูกเขยจากลูกชายสองคนนี้แหละเรือล่มในหนองเงินทองจะไปไหนต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกันหลิงเซียวเธอว่าจริงไหมฮะ
ครับผมจะพยายาม
โอ้ดี
พยายามนะพยายาม
ไม่ต้องไปหาไกล
พยายามนะพยายาม